ยินดีกับเบลล่าราณีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่หลายคนชื่นชอบ ล่าสุดทำเอาบรรดาแฟนๆเองเนี่ยตกใจนะคะ ออกมาแจ้งว่าเธอเองติดโควิด -19 ค่ะ ยกเลิกตารางงานทั้งหมดพักรักษาตัวทันที ล่าสุด 16 กุมภาพันธ์ เธอออกมาแจ้งข่าวดีผ่านอินสตาแกรมระบุว่า หลังจากการรักษาตัวเป็นที่เรียบร้อยในทางด้านของนายแพทย์เอง ผู้ดูแลลงนามว่า สามารถกลับมาทำงานและใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วล่ะค่ะซึ่งตามตารางคิวการทำงานเธอเองจะกลับมาทำงานปกติ ตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นี้เป็นต้นไป โดยเธอก็ออกมาขอบคุณในทุกกำลังใจที่มีให้ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เธอด้วยค่ะ